สวัสดีวันนี้ผมจะมาเป็นเด็กปั๊ม1 วันนะ ขั้นแรกให้เรามาสร้างตรงนี้ก่อน นี่ซื้อปั๊มแก๊ส แล้วก็ไปซื้ออะไร นี่อะไรเนี่ย อ๋อเป็น ที่อยู่ของเราหรือเปล่า อ๋อไปซื้อตรงนู้นซื้อตรงนู้น เริ่มทำตามเขาทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย โอเคมาตรงนี้ อ๋อ ให้เราเติมน้ำมันใช่ไหม ใช่ ให้เราไปเติมน้ำมันถ้ามีรถผ่านมาให้เราไปเติมน้ำมัน โอเคเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วให้เรา ถ้ามีรถผ่านมาให้เราเติมน้ำมันให้เขา เข้าใจแล้ว นี่คืออะไร ร้านค้าหรือเปล่า โอ้มีรถผ่านมาแล้ว นี่ลูกค้าครับ นี่ลูกค้าครับอย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวผมเติมน้ำมันให้ก่อนเดี๋ยวลูกค้า ไม่มีน้ำมันลูกค้าก็จะไปไม่ได้นะครับ โหรถมาเต็มเลยเนี่ย จ้างเด็กปั๊มไม่ได้เหรอ จ้างคนงานนี่ไง จ้างโอ้โห จ้างเลย ฮ่า นี่เด็กปั๊ม เนี่ยเราเป็นผู้จัดการที่นี่ แม่เด็กปั๊มต้องทำให้ดีต้องเติมน้ำมันให้ดีๆนะ นี่อีกอย่างหนึ่ง ห้ามเอาระเบิดใส่ในรถด้วยล่ะฮ่า ตรงนี้100 บาท100 บาทตรงนี้ ปึ๊บ นี่เป็นปั๊ม เป็น ร้านค้าจริงด้วย เหมือนร้านค้าเลยเนี่ย เราต้องมาเติมรถคันนี้แล้วเนี่ย โห จ้างคนงาน คนต่อไป400วัด นี่ซื้อปั๊มแก๊สอีกอันหนึ่ง ปั๊มแก๊สสำหรับเราเลยนี่ขยาย ฟืบ มาเติมน้ำมันใช่ไหมครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเติมให้ครับ ลูกค้าแถวนี้ เติม50เติม500ให้แค่20โอ้โห อะไรของพวกเขา แต่เราต้องทำตามลูกค้า โอเค ไปลูกค้าครับอย่าชนกันครับ ลูกค้านิสัยไม่ดีเลยชนกันด้วย จื๊บโอเค มาตรงนี้ ไปลูกค้าครับหยุดก่อนครับเดี๋ยวผมเติมให้ครับ ลูกค้าแถวนี้ เห็นคนเดินมาก็จะ ขี่ตลอดเลย งั้นจ้างคนงานดีกว่า เนี่ย โอ้มีคนงาน2 คนแล้วขอบคุณมากนะนายทีหลังเติมน้ำมันให้ดีๆหน่อยนะ อย่าเติม อย่าเติมระเบิดให้เขาด้วยล่ะ เฮ้ยเพื่อนมาทำไมเนี่ย นี่รถนายเหรอโอเคเดี๋ยวฉันเติมน้ำมันให้นะ ไปเพื่อนไปไกลๆเลย แง่เพื่อนไปแล้ว โอเค เราคือเด็กปั๊ม ไปซื้อตรงนั้นก่อนดีกว่า นี่ตรงนี้ ฟืบ โอ้เริ่มมีโครงแพงแล้วโครงสร้าง เริ่มมีแล้วรอเด็กปั๊มเขา เติมน้ำมันให้ลูกค้าเขาก่อน เฮ้ยนี่พวกนายเติมกันดีๆหน่อยสิ รีบเติมน้ำมันให้เขาเร็วไม่งั้นจะไม่ได้เงินนะ เดี๋ยวหักเงินเดือนด้วย โอเค เรามาซื้อนี้ต่อ ฟุบ ซื้อไป โอ้ เริ่มมีหลังคาเลยพรุ่งนี้ ซื้อหน้าต่าง โอ้ เพื่อนมาที่นี่ทำไม นี่นายออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะนี่มันปั๊มฉันเดี๋ยวนายก็โดนรถเหยียบหรอกแหม เติมน้ำมัน เติมน้ำมันใช่ไหมครับไปเลยครับ เติมน้ำมันใช่ไหมครับผมไม่เติมให้ครับผมเติมระเบิด นี่ เติมน้ำมันแล้วครับผมเติมระเบิด เติมน้ำมันแล้วครับผมเติมงูให้นะ นี่พวกนายรีบเติมกันหน่อยสิ แหม เฮ้ยขอไปด้วยครับไปด้วย ไปด้วยครับแม่ผมไปด้วย โอ้รถคันนี้ แม่เติมน้ำมันอ๋อทางนี้เดี๋ยวครับ นี่รถจะอด นี่ไม่เห็นคนเหรอนี่ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวฉันแจ้งตำรวจเลยเนี่ยเติมน้ำมันใช่ไหมอ่ะเติม10 ลิตรใช่ไหมเติมให้2 ลิตร น้ำมันหมดตายไปนู่นแล้ว เติม30 ลิตรใช่ไหมครับผมให้10 ลิตร ไปเลยครับ แม่ไม่ดูทางใช่ไหมเนี่ยมีคนอยู่ตรงนี้ เติม20 ลิตรแล้วครับผมให้1 ลิตร เติม10 ลิตรใช่ไหมครับผมให้1 ลิตร อ๋อเติม30 ลิตรใช่ไหมครับผมให้1 ลิตร ไปครับ อย่ามาเถียงผมอีกล่ะ เอ๊เราไปซื้อตรงนี้ดีกว่าที่จอดรถ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ฮ่า แค่นี้ก็ได้มาแล้วร้านค้าของเรา พี่ เดี๋ยวนะ นี่เราต้องเป็นแคชเชียร์แล้วเนี่ย วันนี้พวกนาย ซื้ออะไรกันเหรอ ผมยังไม่ได้หยิบเลยครับ เอาสเกงมาทำไมเนี่ย ผมมาเบิกเงินครับโอเค เบิกเงินใช่ไหม แล้วมัน ทำยังไงเนี่ย อ๋อชำระเงินตรงนี้ เอาไปแล้วครับ โอเคคิดเงินครับ โอเคครับ13 บาท โอเคครับ รวมทั้งหมด16 บาทครับ โอเคครับ โอเคครับ ทั้งหมด9 บาทครับ โอเคครับทั้งหมด7 บาทครับ โอเคครับทั้งหมด16 บาทครับ โอเคครับทั้งหมด13 บาทครับ ขอลูกค้าแถวนี้ มีอันนู้นอยากกินอันนี้ ลูกค้าแถวนี้ไม่รู้เป็นอะไร สวัสดีครับลูกค้า รับอะไรดีนะครับรับขนมจีบซาลาเปาด้วยไหมครับ โอเคทั้งหมด แป๊บนึงครับผมลืมคิดเงินอันนี้ โอเคครับทั้งหมด8 บาทครับ ชึบโอเคครับทั้งหมด8 บาทเหมือนกันครับ โอเคครับทั้งหมด20 บาทครับ ปึ๊บโอเคครับทั้งหมด15 บาท ทั้งหมด7 บาท ครับ ตอนนี้พวกนายจะเติมระเบิดให้เขานะฉันเติมได้คนเดียว เติม15 ลิตรเหรอครับผมให้5 ลิตร เติม15 ลิตรเหรอครับผมให้5 ลิตร เอาไปครับ นี่พวกนายลืมเติมระเบิดให้เขาด้วยล่ะไม่งั้นรถระเบิดแน่ เติมเท่าไหร่ครับ30 ลิตรใช่ไหมครับผมให้5 ลิตร ไปครับเอ้ย นี่ไม่เห็นเหรอนี่ไม่มีคนอยู่กลางถนนเนี่ยนี่เหยียบรถซ้ำเลย เติมเท่าไหร่ครับ30 ลิตรเหรอครับผมให้10 ลิตร ไปครับ เอ้ย ตกใจหมดพี่50 ลิตรใช่ไหมครับผมให้10 ลิตร คนแถวนี้ เติมเท่าไหร่ครับ50 ลิตรผมให้10 ลิตร โอเคว้า ไอ้นี่ เหยียบซ้ำเลย จ้างคนงานได้ไหม อ๋อ จ้างแคชเชียร์ได้ แคชเชียร์ นี่ทำงานให้ดีๆเลยนะ ถ้ามีโจรมาบอกฉันด้วยฉันแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้เลย โอเคเรามาสร้างตรงต่อดีกว่า ฟึบ นี่มันตู้ไอติมไม่ใช่เหรอ ฮ่า โอเค นี่เราสามารถซื้อปั๊มแก๊สได้อีกอันหนึ่งนะ โอเค โห ปึ๊บ นี่ ซื้อไป โอเค งั้น พี่ครับ ผมมีส่วนลดพิเศษครับ เติม50 ลิตรใช่ไหมครับผมลดราคาให้เหลือ2 บาท ดีจังเลยขอบคุณมากเลยครับ ปกติมัน3 บาทนะ ลดได้แค่1 บาทเองเหรอครับใช่ ปึ๊บ เฮ้เติมรถคันนี้ นี่ เติมไป เติมเท่าไหร่แล้วครับ50เหรอครับ ลูกค้าคนนี้เอ้ย นี่มองไม่เห็นเราได้มีคนอยู่ตรงนี้ เราลองจ้างคนนี้ดูไหม นี่ เฮ้ยซื้อนี้ซื้อนี้ นี่ตรงนี้ อัปเกรดปั๊ม โอเค นี่พวกนายอย่าลืมทำงานกันดีๆด้วยล่ะไม่งั้นหักเงินเดือนแน่ นี่นาย ลูกค้าซื้อไอติมไหม ซื้อครับซื้อครับ5 อันโหนี่ไม่เป็นเบาหวานแล้วเนี่ย หัวหน้าครับว่าไงเหรอ คือมีคนนึงเขาบอกว่าอยากลดราคา อยากให้ลดราคาเหลือ3 บาทนะครับพอจะได้ไหมครับ เดี๋ยวฉันลดราคาให้นะประมาณเหลือ5 บาทแค่นั้นเองนะ โอ้ดีเลยครับผมต้องการอีก5ผมต้องการ5 บาทไปซื้อก๋วยเตี๋ยว ข้างร้านเรานี่แหละครับโอ้ เย่ลดราคาให้ เขาหน่อยนะ เฮ้ยนี่ตรงนี้ลืมซื้อเลย ฟุบ นี่โหมี อะไรก็ไม่รู้นะอยู่ตรงนี้ เอ้ย นี่มัน ขอสามชาติเลยครับขอสามชาติ ไอพี่ขอสามชาติหน่อย พี่ครับขอสามชาติหน่อย เฮ้ยทำไม เดี๋ยวนะ ทำไมอันนี้มันเลื่อนได้เนี่ย โอ้ เลื่อนรายโอ้เดี๋ยวนะนี่มันอะไรมันอะไรโอ้ บึนบึน ไอ้เพื่อนสวัสดีเพื่อนไอ้เพื่อน โห แฟม เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันกระดานเลื่อนเหรอเนี่ย ได้เพื่อนสวัสดี เฮ้ ฟืบ เฮ้มาถึงปั๊มเราแล้ว เว้ย เอ้ยนี่เห็นไหมเนี่ยมีคนอยู่กลางถนนที่มันเหยียบอีก นี่มันไม่ใช่ปั๊มเรานี่ ปั๊มเราอยู่ตรงนู้น ปั๊มเราอยู่ตรงนู้นน่ะ นี่สวัสดี พวกนายทำงานกันดีไหมเนี่ย ลูกค้าว่าไงบ้างฮะ ลูกค้าบอกว่า อยากเอาน้ำมันอันนี้ แต่พอเติมให้อยากเอาอันนู้นนะครับฮะ ลูกค้าเป็นอย่างนั้นได้ไงอ่ะลูกค้าเราปกติดีนะ ฉันเห็นแล้วอ่ะ เอ้ยหัวหน้ามันจริงๆนะครับ เอ้ ไม่ใช่หรอกนายคิดไปเอง โอเคเราสร้างตรงนี้ เฮ้ยนี่มันปั๊มอันใหม่เฮ้ย พี่ครับมาเติมมาชนผมทำไมเนี่ย ผมกำลังเติมน้ำมันอยู่ โอเคขยายเส้นทางแล้วเนี่ย ว้า ซื้อตรงนี้500ร้านค้าเกตคืออะไร ซื้อไม่ได้ เอ๊แล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ยเห็นมานานแล้ว เห็นตั้งแต่ตอนแรก คืออะไร เอ้ย นี่ ลองกดดู อ๋อ เติมมันนี้เหรอ ฟึบ เข้าใจแล้ว โอเค นี่นายลูกค้าว่าไงบ้างเนี่ยวันนี้ ลูกค้าบอกว่าอาหารอร่อยมากอะครับหัวหน้า อ๋อแสดงว่าลูกค้าชอบขึ้นน่ะใช่ไหม ไม่ครับมีลูกค้าคนหนึ่งบอกว่านี่ร้านสกปรกมีแมงมุมมีงูมีตะขาบ ครับ ไอ้ลูกค้าเรานี่ ไม่ดีเลย ซื้ออันนี้ดีกว่านะก่อนจบคลิป ฟึบ คืออะไร อ๋อ เป็นป้าย เป็นป้าย นี่ซื้อต้นไม้ ซื้อต้นไม้ โอเคคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ ไอ้เพื่อน เดี๋ยวฉันขอเติมน้ำมันตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ครับตรงนี้ที่เต็มแล้วนี่ วันนี้ขอตัวไปเติมน้ำมันให้ลูกค้าก่อนลูกค้าเติมเลยครับ30 30แล้วครับผมให้1 ลิตร ฟิบ ลูกค้าเติมเท่าไหร่ครับ ลูกค้าเติมเท่าไหร่ครับ 15 ลิตรครับ ผมให้ 5 ลิตร ไปแล้วครับ bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกันใหม่คลิปหน้า เย้